สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MID Speech ดิฉันนางสาวสุขุมาภรณ์ หมอดู เลขที่ 33 ชั้นม.4/2 ค่ะ ก่อนจะเข้าเนื้อหากันนะคะ เราอยากถามเพื่อนๆว่าเวลาเพื่อนๆนึกถึงคณิตศาสตร์เนี่ย เพื่อนๆนึกถึงเกี่ยวกับอะไรหรอคะ ผิวเผินเพื่อนๆคงนึกถึงอะไรที่เกี่ยวกับปริมาตรจำนวน โครงสร้าง หรือจะเป็นพยากรณ์ในเชิงสถิติใช่ไหมล่ะคะ คณิตศาสตร์เนี่ยดูเป็นศาสตร์ที่ยากและไม่น่าสนุกเอาเสียเลย แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าแท้จริงแล้วคณิตศาสตร์เนี่ยอยู่เบื้องหลังความงดงามของธรรมชาติอยู่ อย่างสิ่งต่างๆสิ่งสวยงามตามธรรมชาติที่เราเห็น ก็มีสูตรคณิตศาสตร์กำกับอยู่นะคะ และเรื่องที่เราจะพูดในวันนี้คือเรื่อง Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำค่ะ เป็นสัดส่วนที่ยอดเยี่ยมที่สุด จะเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ
Golden Ratio สัดส่วนทองคำ เป็นสัดส่วนที่ทางนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลี ชื่อว่าลีโอนาร์โด ฟิโบนัชชี เป็นคนออกแบบ โดยเชื่อว่า Golden Ratio เป็นสิ่งที่ช่วยให้สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปวาด ภาพถ่าย โลโก้ หรือแม้กระทั่งใบหน้านั้น ดูสมส่วนสวยงามมากที่สุด ซึ่ง Golden Ratio นั้นก็ได้รับการยอมรับจากผู้คนมากมาย ว่าสามารถใช้วัดสัดส่วนความสวยได้จริง ไม่ใช่แค่ศัลยแพทย์ที่ใช้ Golden Ratio วัดสัดส่วนใบหน้าเท่านั้น ช่างภาพและนักออกแบบต่างก็ใช้ Golden Ratio ในการวัดสัดส่วนความสวยสมบูรณ์เช่นกัน เชื่อว่าในทุกวันนี้เทรนด์ความงามของผู้หญิงนั้นก้าวไกลไปมาก แต่ละพื้นที่แต่ละบุคคลมีสไตล์ความงามที่ต่างกัน บางคนชอบผิวขาว บางคนชอบผิวเข้ม บางคนชอบปากบาง บางคนชอบปากอวบอิ่ม ซึ่ง Golden Ratio นั้นเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยวัดความสวยที่เราเห็นนั้น perfect มากแค่ไหน โดยมีคนสร้างกราฟวัดความ perfect ของใบหน้า โดยยึดหลัก Golden Ratio มาประยุกต์ใช้ เพียงทาบกราฟนี้บนรูปหน้าตรง ก็ทำให้เรารู้แล้วว่าใบหน้าของเรานั้นสวย perfect หรือยัง ซึ่งใบหน้าของแองเจลิน่าโจลีนถือว่ามีความ perfect สูงเลยทีเดียว อัตราส่วนทองคำเกิดจากการแบ่งเส้นตรงออกเป็นสองส่วน A และ B ให้มีขนาดความยาวแตกต่างกัน ก่อนคำนวณ โดยการหาค่าความยาวทั้งสองส่วนนี้ โดยที่อัตราส่วนของความยาวรวม A บวก B ต่อส่วนของเส้นตรงที่ยาวกว่า A มีค่าเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่ยาวกว่า A ต่อส่วนของเส้นตรงที่สั้นกว่า B ได้ดังรูปภาพ ซึ่งอัตราส่วนทองคำยังมีความสัมพันธ์โดยตรงกับลำดับเลขฟิโบนัชชีซึ่งเป็นลำดับจำนวนเต็มที่เริ่มจาก 0 1 1 2 3 5 8 13 21 34 55 89 ต่อเนื่องไป โดยที่จำนวนถัดไปมีค่าเท่ากับผลบวกของจำนวนสองจำนวนก่อนหน้าในขณะเดียวกัน อัตราส่วนของลำดับเลขฟิโบนัชชีที่ติดกันจะมีค่าใกล้เคียงกับอัตราส่วนทองคำเสมอ อย่างเช่น 89 หารด้วย 55 มีค่าเท่ากับ 1.618 และเมื่อตัวเลขมีค่าสูงขึ้น อัตราส่วนที่เกิดขึ้นยิ่งมีค่าเข้าใกล้สัดส่วนทองคำมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆก็รู้จักกับสัดส่วนทองคำไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย